ทาง FC เพิ่นก็มีความหวัง
ก็ท่อเก่าหั่นล่ะ หลายก็เก่าก็บ่ได้ละ
ในท่อเก่า
แม่น
เปอร์เซ็นต์ก็ซ้ำเก่า
ทำเก่า
ถือผิดก็ มานำกัน
แม่น
บ่ถือก็ผิดเท่านั้น
สองอย่าง
สองอย่างจ้ะพี่น้องเซียนรุ่นเราก็บ่แม่นอรหันต์คือกันเราก็เฮ็ดมาจากปลายปากกาสถิติที่น่าจะเป็น นะคะพี่น้อง พอเป็นแนวทาง ก็ยังดีก็เดาอยู่นะ พอเป็นแนวทาง
บางเที่ยก็เข้าบางเที่ยก็บ่เข้าไปจั่งซั้นแหละ
เท่านั้นแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้อง FC ก็วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเอา ได้แล้วไป
โอเค
เซียนรุ่นสวัสดีค่ะสวัสดีจ้
สวัสดีครับ
ครับ
า อ่ะมาตามแนวทาง ตำลาวงวดวันที่6 ธันวาคม 2567 ฝากตอน FC ค่ะเซียนรุ่น เป็นจังไดเลขเด่นเลขจับคู่เลข3ตัวของเฮามื้อนี้
คาดว่าสิเข้าอยู่ดอก
เซียนก็คาดว่าสิเข้าอยู่เนาะมั่นอกมั่นใจ
แม่น มั่นใจพอสมควรอยู่บ่ละ
100% <laughs>
มีร้อยจักเที่ยดอก
บ่ฮอด100ติ ฮอดเท่าใดมื้อนี้
80คือเก่าหั่นล่ะ
80เป็นตาได้ใส่นี่ธ.ก.ส.บ่เซียน
โอ้ยคันมันเข้ามันก็ได้ล้นแล้วเนาะ คันซื้อหลายวะ
คันซื้อหลายติ
ซื้อน้อยก็ใส่แต่ดอกเสร็จแล้ว
<laughs> อยู่กับเซียนเท่านั้นแหล้วความหวังอยู่กับเซียนเซียนสิให้ซื้อเท่าใด
น้อยอีหลีก็ได้แต่ค่ากับข้าวเท่านั้นแหละ
เท่านั้นแล้ว5 บาท 10 บาทเท่านั้นบ่กล้าซื้อหลายแล้ว
ตืมเงินเดือนผู้เฒ่าไปซั่นตั่ว
คันสิว่าอันเชียนรุ่นเอ้ยเชียนรุ่นตัวใดเนาะเชียนมื้อนี่แม่
เรียนก็บ่รู้คือกันติ
ปีน น้ำหมากสิเฮียนนะ มีตัวใดฟันให้ยายเนี่ยเด้อเชียนสิว่าเด้
วัดไหนคักว่าเขาซ้ำติ
ฟันให้คักๆบ่เข้าจ้อยพี่น้อง
ฮัลโหล ครับ
อันนี้ก็
2 4 เมตร
อ่ะมา100 คนแล้ว
พ่อสั่งมาไว้แล้วเด้ล่ะ แม่นพ่อไว้อยู่หน้างานแล้ว แม่นที่เสาเก่าอยู่ที่บ้าน
ผู้เฮ็ดมันก็มั่นใจอยู่แล้วผู้เฮ็ดแต่ว่ามันสิมาให้บ่เท่านั้นแหละ
จ้ะ
แต่ว่ามันอยู่ฝั่ง
เดี๋ยวสิเอา
เอาก็ เอาก็เลี้ยงใส่ตัวเฮาเฮ็ดไว้พุ่นแหล้วเนาะ
เด่นหยังเสี้ยนมื้อนี้เด่นหยัง
5ก็เด่น6ก็เด่น
5กระเด็น6กระเด็น
4ก็เด่นแต่เรียกมาตัวหนึ่งเรียกมาตัวหนึ่งแต่ว่าก่อไว้ให้หมดอยู่นั่นแหละ
เอาแนวห้องบ่ เอามาตัวหนึงตัวเก่งกว่าหมู่
ก็ คาดว่า เอามาอันละตัว แต่ว่าจับไว้ให้หมดอยู่นะวะ
งวดก้อนเข่าตุกลับ
ตัวครับ
นอกวงกลมด้วย
ผมอีกต่างหาก
เข้าตัวกลับนอกวงกลม เดี๋ยวหาสมมติปากกาให้เซียนเพิ่น เซียนเพิ่นก็มีเวียกมีงาน
เป็นใส่26ก็ไปออก36ไปนั่นละ ผมมาตัวเขาเจาะให้เลย
อ้าวตาพี่น้องเตรียมจดพร้อมกันกับเซียนลุนเลย พี่น้องเบิ่งซื่อๆคือบ่คอมเมนต์แน่นอเป็นจังไดน้อจ้า มาฟังเซียนลุนเพิ่น ให้แนวทางเนี่ย เพิ่นมีความมัน
วันที่6 เนี่ย วันที่6 มันมา
วันที่ 6บางคนก็สิว่าเห็นแล้วเนาะค่ะ
บางช่องเพิ่นเอาไปมาเอาไปแล้วเรื่องว่า
ทางช่องแม่รัดก็มาที่หลังก็บ่เป็นหยังนะคะ เขามาให้กำลังใจกันก็ได้จ้ามาเบิ่งอีกว่าเซียนรุ่นเพิ่น
โอเค
หลังจากที่ปล่อยเลขออกไปแล้ว เรามีฝันบ่หรือว่าเรามีความมั่นอกมั่นใจซ้ำใดประมาณนี้ล่ะจ้า
4กระเด็น5กระเด็น6กระเด็นเด้อ7กระเด็นคือกันแต่ว่าเรียกมาอันละตัว
ดึงมาอันละตัว เด่น4เด่น5
0 1 2 3ดึงมาอันละตัว
เด่น7จังซี่บ่
ได้ให้6มื้อนี่
ทั้ง6
นี่
แต่ว่าก็เลยดึงหยังมาบัดนี้
ดึงมา ดึง6
ดึง6มา
สูตร1สูตร1ดึง2มา
อ๋อ
ตัว
ออก
2นี่แหละคิดว่าสิมามื้อ
2
เดี๋ยวนี้คาดว่า
เอาไผมีตัวดีๆเด็ดๆก็หาใส่
ใส่ตี
จ้าคันว่ามากตัวเซียนเพิ่นจับให้
ก็มี5 1ที่จับให้
ค่ะ
52 25กับน้ำ62 26กับน้ำ42 24ติด0ก็มี40 02ติด3ก็มี32 37 36ตัวเก่านี่แหละมันจะมากิน เอ้าจับไว้นั่นมันเรียนอยู่เด้35นี่ก็ได้ อีกหนึ่งก็มี61แต่ว่า71 17นี่ตัดออกเด้นี่ มันจะมาจำบัว
ตัวตัดนี่ติ เอาฟังเอา
มักสองเนาะ เจาะสอง สองก็สิวงกลมสองให้ตัวตัวกันก็ ยีนตัว สองมาได้เฮ่รถละ
สองมาได้เฮ้
ติดในนี่แหละ
ให้ไล่ให้ FC นำ สองมาสองเจง
คาดว่ามื้อนี้
สองเจ๋ง <laughs> สองเก่ง
คาดว่ามื้อนี้สิมี สองอยู่ ตัดออก17กับ28กับ 48
ตัวแตดโอ้ตัวตัด
ตัวยังกับตัวนั่นละเอ๋อ
โอ้ยพี่น้อง ตัวตัด ตัวใดกดเสียง
นะ
ตัวตัดน่ะตัวเจ้าตัดออก
17นะวะ
1
17 28แล้ว48
17 28กับ48
ตัว
ตัวตัด
นั่นละ
ตัวตัด
ตัวนั่นละ
โอ้ยอยากหัวข่อย ลิ้น กกลิ้นแข็ง น้อง FC มิดอิ่มซิม
วันนี้ขอให้เป่งๆนะครับเอาขอให้เฮงๆนะครับ
เนี่ย <laughs> มันเป็นอีหยังเจ้าว่าอหยังว่างั้น
เสี้ยน <laughs> มือเป่งๆว่าซั่น <laughs> เสี้ยนมือวันพุธที่ผ่านมาก็ได้10 บาทอยู่ว่าซั่นคุณประเวศ
วันที่6เลยเนาะ นี่ก็สิเขาอยู่ละตี เต็มที่ละแต่ว่า
เข้าแม่ห้วยเฮาเป็นแซมแล้วแม่ บ่เข้าบ่ได้แล้ว
บังคับให้เขาอย่างเดียว
โอ้ยไปใส่บ่รอดเตะมาใส่นี่คือเก่า บ่เข้า FC กับ บ่มีค่ากับเขาล่ะเนาะ
บังคับให้เขา นี่ด้า เจาะไปที่สองเลย ติดสอง
ติด6ติด2บ่
นี่แต่ว่า เจาะไว้ให้อยู่ดอกนี่แต่มัน
ตัวใดละเซียนตัวเจาะตัว
นี่ละ5 2 2 2 5 5 2 6 2 2 6ติดสองนี่ละ
เน้นให้น่ะ
นี่
ติดสองติดสองมีจักหางน่ะ
นี่จากหางละสี่ 1 2 3 4เอา
โอ้หลายอยู่ตัวนี้ นั่นเด้42น่ะ
4 2ก็ ว่านั่นแหละ
บ่ได้วงกลม
เอานี่ตัวสำรองมัน กันลบตรงนี้มานี่ละ
จ้ะ มี52 62 02 27กับ32เพราะว่าเก่ง2เด่น2เนาะ
เจาะให้สองเลย
ค่ะ
กันหนึ่งมากก็สิ
มี 61
นี่แหละ หามาหาหนึ่งนี่แหละ
51 61
ตัวตัดออกอีกตัวหนึ่งกับ17
ตัวตัด17
28กับ48กันมา
เพิ่นถามว่าเซียนรุ่นสอบตัวใดสามตัวซั่น
ตามตัว มากบ่025กับ252
อืม
กับ502นี่ละ
อืม
ตามหาง
สามตัว สองตัวเด้บาดนี้เซียน
สองตัวกับ5262นี่ละ02 32
ติดสองเด้ติ
เนี่ย
เพราะว่าเก่งสอง ตัวเก่งคือสองเด้อจ้ะ
คาดว่า อันนี้ ที่มีสอง
อ่ะบาดนี้
ลองลุ้นเบิ่ง
โชว์ตัวเลข
สำหรับแนวทางลาวพัฒนาเซียนลุนวันนี้วันพุธวันศุกร์ที่6ธันวาคม2567นะคะ นี่จ้ะ เลขเด่น6กับ2เลขเด่นเด่น6กับ2แต่ว่า
มากสอง
2เซียนมัก2
กับประกบให้แล้วแหละก็ให้แล้ว
จ้ะ ตัวประกบมีตัวใดแน่เซียน ตัวเก่งเก่งตัวเจ้ามัก
กูมากมากบ่
จ้า
มี52กับ62นี่นะ32 02
สามตัวค่ะ
ตามตัวก็025 252 602นี่ละมัก นี่ละ
เดี๋ยวนี้มันหาบดีเนาะ
ว่าหาวกับเบิ้ลนะ
บ่หาบก็เบิ้ลแม่นบ่
กันเบิ้ลกับแม่น
ให้เบิ้ลหน้าซะ
33 44 55
เบิ้ลหน้าซะมันค่อยสิมาต่ำ
ว่ากล้าเบิ้ลหมดคู่หางดอกดิ
<laughs>
ว่ากล้าเบิ้ลทั้งบนทั้งล่างดอก
จ้ะ
มันสิเบิ้ลอยู่บุ <laughs> เจ้าว่าจับเบิ้ลให้กันเบิ้ลก็มี33 44 55นี่ละ
มันหาบเลยเด้มันหาบ คันเบิ้ลเบิ้ลตัวใดเสี้ยนคันสิมา
33 44 55
33 44 55อ่ะแคปหน้าจอเลยนะคะ
ก็เอาละว่ามักเบิ้ล
อ่ะบ่เอาละเอาอยู่ในนี้ละ เอาชัดเจนบ่ค่ะ หัวแล้วหัวกวนแล้วดูอยู่ค่ะฮ่าฮ่าว่าซั่น แต่ยังหัวพากันเว้าบิดเว้าบิดกันหมดขอให้หาบางไหน
ติด
บ่ปังๆนะ
ปิงปิง
เจ้าเป่งๆ ก่อยว่าหยังวะนี่
ตัวแตก
แตดตัวแตด
โตตัด โตตัด โตตัดเป็นโตแตด แต่อยากหัวเนาะ
โอ้ผิดแต่ว่าเลขถือ
ถือกดิมื้อนี่
เรียกบ้าๆบังสิเลย
ข่อยว่าเขา
พูด
ติ
คักๆ
ผิดเลขถือ
เรียก
พากันเว้าผิดเว้าถูกอยู่นี่
เรียกบ้าๆบังสิเลยติ
ลิ้นพันกันอยู่นี่ เอาไปจังไหนค่ะคุณหยาด ชัดบ่จ้า แต่จังแม่นพากันอักฟังอักเบิ่งข่อยเว้าผิดเว้าถูกอยู่นี่อยากหัวเจ้าของอยู่นี่คุณหยาดเพแพงเพ่ง ตัวตัดก็เป็นตัวแตด ปังปังก็เป็นหยังวะเนี่ย
ปิงปิง
โอเค
แปงแปง
ปิงปิง เอาชัดเจนบ่ FC
จัดเลย
จัดเลยให้จัดตัวใดล่ะเสี่ยงจัดเลยนะ
ตัวว่านแล้ว
ตัวว่านั่นเตี่ย เป็นแต่ได้ใส่หนี้ใส่สินบ่เป็นแต่มีเงินขึ้นมาเที่ยว ปีใหม่บ่นี่ขึ้นบ้านบ่
ได้แล้วเนาะ
ได้เตี่ย
ได้ ถือว่าได้
อ้าวได้อยู่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ
นี่ละ
อยู่ในนี่แหละว่าแต่อย่าตัดออกซื้อมาทุกโตนะ
ตัววงกลมกันเน้นในจังน้อย
ตัววงกลมก็เล่นนักก็โมจักน้อยไปจังซี่แล้วตัววงกลมเอา10 บาทตัวนอกวงกลม5 บาทบาท2 บาทกันแล้วแต่เงินเฮาเนาะ อย่าซื้อให้เฮาได้เป็นทุกข์เด้อจ้ะ เอาพอประมาณ
เดินดีๆไหลดีๆสิหมวกน้ำหมดแล้วไหม เบิ่งจังหวะมันกัน
เข้า3ตัวแน่ๆเนาะเซียน
งาน
โดนแล้วดิบ่ทันได้เข้านี่
เขามื้อนี้ละ
บางคนก็จอบเอาแต่3ตัวว่าซั่นคอมเมนต์ข่อยมาโอ้ยซื้อแต่3ตัวของเซียนรุ่น
จอบแล้ว ลงวันกับเขาแล้ว <laughs> สุกจอบ
มันเคยเข้าเด้
มื้อนี้ก็สิบ่เข้าอยู่บ่
ขอให้ปังๆขอให้รวยๆนะคะ
โชคดี
ให้โชคดี ปีใหม่
ตามตัวมันเข้าหน่อยๆมันก็ได้หลายเด้ มันบ่ซื้อสองตัวซะบัดออกสองตัวซะบัด
แล้วบอกว่าไผ
จังเดียว
ฮะ
ว้าวมาแต่ไสบุ
เว้าผู้เดียวนี่เลย
เฮ้ยเราบอกกับพญารันมา
บอก
โอ้ยหมดกัดหลังจกจก ยิงเสาหมดนำเลยเห็นบ่เออนี่
ความว่าแปลงแปลงนี่แหละ
โอ้ยพี่
เอ้า ถ่ายคลิปบาทนี่เบิ้งตัวเลขแล้วก็ลาพี่ลาน้องเลย
โชคดี FC
<laughs> เอฟซีหัวหวนข่อย น้ำหน้าคำมากหวยบ่ถูกกับบ่เป็นไรอ่ะว่าซั่น
เอาถือจังไดถือคักๆบัด
ถือมื้อนี้
เอามานกันได้พี่น้องเด้อมื้อแรงนะครับ สองทุ่มครึ่ง
คุณญาติเราหัวขวนอันตัวแตดนี่ล่ะ
รวยๆกันนะครับ <laughs>
ว่าสิว่าตัวตัด
เอาโชคมานกันครับผม
จ้าครับ